เทรนด์ใหม่ เทรนด์ฮิต ตามติดเรื่องราวชีวิตวัยรุ่นในรายการทีนอัปเดต
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงเวลาของรายการ Teens Update ค่ะ ช่วงนี้มาอัปเดตเรื่องของดินฟ้าอากาศกันหน่อยละกัน เมื่อวานเนี่ยเพิ่งจะพูดไปเรื่องของอากาศหนาวค่ะ ต้องบอกว่าวีคนี้เนี่ยทั่วประเทศอุณหภูมิจะลดลงค่ะ ให้เรานั้นได้สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นกันอีกระลอก โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่จะหนาวกว่าใครเพื่อนเขาเลยคุณผู้ฟัง ส่วนภาคใต้เนี่ยก็จะเย็นลงค่ะ แต่เป็นการเย็นแบบเปียกนะ เพราะว่าฝนตกค่ะซึ่งล่าสุดทางกรมชลประทานเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนักในพื้นที่ภาคใต้จนถึงวันนี้ค่ะ วันที่ 20 ธันวาคม เรื่องนี้นายทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทานได้กล่าวว่าในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็คาดการณ์กันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองถึงร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ และก็จะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคใต้ตอนล่างค่ะ ซึ่งก็จะมีเรื่องของฝนตกหนักแบบนี้เนี่ยไปจนถึงวันนี้เลยวันที่ 20 ธันวาคม 2566 จึงได้มีการกำชับให้โครงการชลประทานในพื้นที่เนี่ยเฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด เพื่อจะได้แจ้งเตือนประชาชนอย่างทันท่วงที แล้วก็ลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ยให้ได้มากที่สุดค่ะขณะที่พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกก็ต้องบอกว่าช่วงนี้อากาศหนาวเย็นนะคะเย็นลงแล้วก็อยู่ในช่วงที่จะต้องบริหารจัดการเรื่องของน้ำแล้งกันละจึงได้มีการสั่งการให้โครงการชลประทานและสำนักเครื่องจักรกลในพื้นที่เฝ้าระวังจุดเสี่ยงขาดแคลนน้ำโดยเฉพาะน้ำเพื่อการผลิตน้ำประปาแล้วก็เตรียมพวกเครื่องจักรเครื่องมือต่างๆร่วมกับหน่วยงานท้องถิ่นค่ะในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่ประสบเหตุประสบภัยได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งมีการวางแผนบริหารจัดการน้ำในลุ่มน้ำให้เหมาะสมสอดคล้องกับปริมาณน้ำต้นทุนควบคู่กับการประชาสัมพันธ์เรื่องของสถานการณ์น้ำแล้วก็รณรงค์การเพาะปลูกพืชให้เป็นไปตามแผนที่กำหนดไว้ค่ะคุณผู้ฟังเพื่อจะลดความเสี่ยงที่ผลผลิตทางการเกษตรมันจะเสียหายนั่นเองค่ะสำหรับสถานการณ์น้ำนะคุณผู้ฟังข้อมูลณวันที่ 18 ธันวาคมเนี่ยก็พบว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดกลางทั้งประเทศเนี่ยมีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ราวๆ 60,249 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะโดยเฉพาะลุ่มน้ำเจ้าพระยา 4 เขื่อนหลักก็คือเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ขณะนี้เนี่ยมีปริมาณน้ำรวมกันอยู่ที่ 17,906 ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะโดยกรมชลประทานเนี่ยได้มีการวางแผนจัดสรรน้ำช่วงน้ำแล้งปี 2566/67 ตามปริมาณน้ำต้นทุนที่มีอยู่ณขณะนี้ด้วยการจัดสรรน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคเป็นหลักค่ะน้ำกินน้ำใช้นี่แหละเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็มีการ จัดการน้ำบางส่วนไว้สำหรับรักษาระบบนิเวศสำหรับการเกษตรสำหรับอุตสาหกรรมแล้วก็สำรองน้ำไว้ใช้ในช่วงต้นฤดูฝนหน้าด้วยค่ะคุณผู้ฟังภาคอื่นเขาหนาวกันเขาแล้งกันแต่ภาคใต้ของเราเนี่ยฝนตกนะคุณผู้ฟังจริงๆฝนตกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะในพื้นที่ จังหวัดสงขลาในเมืองบริเวณห้าแยกเกาะยอตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมื่อคืนก็มีฝนตกลงมานะคะแล้วก็เมื่อช่วงเช้าก็มีฝนตกลงมาด้วยวันนี้ก็อาจจะพบเจอเรื่องของฝนฟ้าคะนองกระจายเป็นหย่อมๆอยู่ในพื้นที่ภาคใต้นี่แหละคุณผู้ฟังฉะนั้นขับรถขับราก็เพิ่มความระมัดระวังขึ้นสักนิดนึงนะคะคุณผู้ฟังฝนตกเนี่ยผิวทางจราจรพื้นถนนมันอาจจะลื่นนิดนึงฉะนั้นขับรถด้วยความระมัดระวังนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักข่าวกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ